บางคนนั่งเครื่องแล้วก็กลับ ช่วงแรกๆอ่ะภูเก็ต ภูเก็ตต่างประเทศอีก
ต่างประเทศนะ
นอนคืนหนึ่งแล้วค่อยกลับ <laughs> มาทุกวันไม่ได้นะคะเปลืองเปลืองอะไรนะ
อืม
เปลืองค่าค่าเครื่องเนาะอ่าคุณไอซ์มายัง โอเค คุณไอซ์สามโคกเนาะตำกระท้อนปูนานึ่ง แล้วก็ตำโคราชไม่น้ำตาลใส่จานเนาะโอเค ไม่น้ำตาลคือไม่ใส่เลยโอเค อ่าตำข้าวโพดไทยไข่เค็มบองหรือเป็นปลาร้า โอเคเป็นไทยนะ เดี๋ยวพ่อค้า อ่ะเริ่มต้นจากกระท้อนปูนานึ่งก่อนไหม โคราชโคราชโอเคเพราะว่าน้องก๊อฟพากันอยู่โคราชเนาะ
ตำนครราชสีมา
โคราชบ้าน
โคราชกาฬสินธุ์
บ้านแม่บ้านแม่อยู่โคราช
บ้านแฮดบ่
ฮะบ้านแฮดนะบ้านพ่อ
บ้านพ่อ
ขอนแก่นแต่ว่าบ้านแม่คนโคราช
อ๋อ วันนี้ใส่กางเกงแนวเกาลงเกาหลีนะ <laughs> ใหญ่ๆหน่อยนะครับ
อ้าว
เป็นอีกเทรนหนึ่ง วันนี้ได้ออกกำลังกายในรอบสี่เดือนนะคะเข้ายิมแล้วเริ่มเข้ายิมแล้ว
อ๋อ
วันนี้ก็กระชับทำโยคะด้วยทำสมาธิด้วย มันก็เลยฝึกความใจเย็นลงเยอะเลย พัดลมมีคนด่าหรือยัง
ไม่มีไม่มี
ไม่ด่าแล้วนะโอเค
ไม่มีหรอก
อ่าแต่ว่าเริ่มเริ่มเกาะคุณนะเดี๋ยวพ่อค้า
ครับ
วางเลย
อ่าแล้วเรื่องไข่ว่าไงจะแจกยังไงเนี่ยต้องเล่นเกมไหมหรือไงไข่ไข่คุณอะ
ฮะอะไรนะ ไข่แจกนะ
<coughs> แล้วเมื่อกี้เขาไปหลายคนไม่เห็นแจก
ไข่ เอา
<laughs> ลืมเหรอ
แล้วแต่ว่าเขาจะเอา
ลืมลืม น้องสาวหยิบไข่ได้นะแจกคิวละคนคิวละคนเนอะ
เดี๋ยวละคน
ไข่ไก่ อันนี้ทั่วดินเด้อ
นึก นึกว่าจะต้องเล่นเกมก่อน
ทั่วดิน อันนี้ กุ้งฝอยตัวเล็กนะครับใส่ผัดไทยนะตอบโจทย์คำว่านำตำโคราชบ้านเองนะคะ
ตำโคราช
นี่นะครับที่อุดรคนไทยใส่ข้าวปุ้นนะ โคราชก็จะใส่เป็นเส้นหมี่นะนะครับนี่
ครับ
สีเหลืองได้จากขมิ้นชัน สีเขียวได้จาก ใบเตยไหมหรือกัญชา
ใบเตย ใบเตย
ใบเตยใบเตย
อัญชันอัญชันม่วงนะโอเค
จานม่วง
เดี๋ยวอัญชันเนี่ยแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อปเนาะนะครับผลิตภัณฑ์ที่สร้างแบรนด์สร้างรายได้เนาะนะครับให้กับชุมชนเนาะนะครับ
อืม
มีโคราชนะนะครับตำโคราชบ้านเองนะคะบ่ต้องเกรงใจกันบางเทือนะนะครับนี่
อืม
ตำโคราชก็สีออกเปรี้ยวหวานเด้อนะครับแบบนี้ พวกนี้ห้าสิบบาทนะคะ โคราชก็จะเน้นข้าวปุ้นหน่อยนิดๆ วันนี้ได้ได้ feel รีวิว อ่าส้มตำเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อุดหนุนกันได้นะคะ เอ็นดูกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยตำโคราชนะครับ อันนี้คิวไม่เยอะนะคะ ก็เลยทำช้าหน่อยนิดๆ ติดแขนติดขาเนาะโอเค โคราชเป็นจะแซ่บเนาะ
ครับแซ่บ
วันนี้กินโคราชไหม
ตำ
อ๋อ
โจ
โคราช
ครับ
อุ๊ยน่ากินอยู่นะ
เอาไปก่อนไหม